ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้มรู้ไหมเวลาที่เธอมองตาฉันเขินจริงๆ
สวัสดีครับนักเรียนพบกับรายวิชานาฏศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โดยคุณครูชัชวาลเวียงอินหรือครูนัทวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องเพลงดอกไม้ของชาติ เพลงดอกไม้ของชาติ เป็นเพลงรำวงมาตรฐานลำดับที่หก เพลงดอกไม้ของชาติคำร้องท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามทำนองอาจารย์มนตรีตราโมทท่ารำใช้ท่ารำรำยั่ว เนื้อเพลงดอกไม้ของชาติ ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏร่ายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏร่ายรำ เอวองค์อ่อนงามตามแบบนาฏศิลป์ชี้ชาติไทยเนาถิ่นเจริญวัฒนธรรม ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏร่ายรำ ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชนวยนาฏร่ายรำ เนื้อเพลงดอกไม้ของชาติ ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏร่ายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏร่ายรำ เอวองค์อ่อนงามตามแบบนาฏศิลป์ชี้ชาติไทยเนาถิ่นเจริญวัฒนธรรมขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏร่ายรำ ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏร่ายรำ งามทุกสิ่งสามารถสร้างชาติช่วยชายดำเนินตามนโยบายสู้ทนเหนื่อยยากตรากตรำ ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏร่ายรำ ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชนวยนาฏร่ายรำ นักเรียนสังเกตเห็นคำว่าสร้อยไหมครับจะมีอยู่คำว่าสร้อยอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามจุดคำว่าสร้อยนั้นคือการวนกลับไปร้องซ้ำ ประโยคเพลงนะครับ มันจะเป็นตัวหนังสือสีฟ้าซึ่งคุณครูทำไว้ให้แล้วนะครับคือประโยคเพลงขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏร่ายรำแล้วมันจะมีคำว่าซ้ำอยู่ท้ายประโยคเพลงให้นักเรียนร้องซ้ำอีกหนึ่งรอบสรุปก็คือร้องซ้ำท่อนนี้สองรอบด้วยกันแล้วค่อยมาต่อเอวองค์อ่อนงามจบที่เจริญวัฒนธรรมนะครับแล้วสร้อยคำว่าสร้อยนั้นก็คือวนกลับไปร้องตรงประโยคเพลงขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏร่ายรำอีกสองรอบแล้วค่อยมาต่องามทุกสิ่งสามารถจบที่สู้ทนเหนื่อยยากตรากตรำแล้วก็วนกลับไปตรงท่อนขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏร่ายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศนวยนาฏร่ายรำซึ่งจะไปจบอยู่ที่คำว่าร่ายรำนะครับแสดงว่าเพลงดอกไม้ของชาตินี้จะไปจบอยู่ที่ประโยคเพลงงามวิลาศนวยนาฏร่ายรำ
ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชหน่วยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชหน่วยนาฏรายรำเอวองค์อ่อนงามตามแบบนาฏศิลป์ที่ชาติไทยเราถิ่นเจริญวัฒนธรรม ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชหน่วยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชหน่วยนาฏรายรำงามทุกสิ่งสามารถสร้างชาติช่วยชายดำเนินตามนโยบายสู้ทนเหนื่อยยากตรากตรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชหน่วยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชหน่วยนาฏรายรำเอวองค์อ่อนงามตามแบบนาฏศิลป์ที่ชาติไทยเราถิ่นเจริญวัฒนธรรมขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชหน่วยนาฏรายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชหน่วยนาฏรายรำงามทุกสิ่งสามารถสร้างชาติช่วยชายดำเนิ ตามนโยบายสู้ทนเหนื่อยยากตรากตรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชหน่วยนารายรำขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิราชหน่วยนารายรำ
ความหมายของเพลง ผู้หญิงไทยเปรียบเสมือนดอกไม้อันเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย การร่ายรำด้วยการแสดงออกอย่างอ่อนช้อย งดงาม ตามรูปแบบความเป็นไทย แสดงให้เห็นถึงความเจริญทางวัฒนธรรมของคนไทย นอกจากผู้หญิงจะดีเด่นทางด้านความงาม แล้วยังมีความอดทน สามารถทำงานบ้าน ช่วยเหลืองานผู้ชาย หรือแม้งานสำคัญสำคัญระดับประเทศ ก็สามารถช่วยเหลือได้เป็นอย่างดีไม่แพ้ผู้ชาย คุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะครับ โดยให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอการท่องเนื้อเพลงดอกไม้ของชาติส่ง เด็กๆอย่าลืมทบทวนเนื้อหากันนะครับ เพลงดอกไม้ของชาติ เป็นเพลงรำวงมาตรฐานลำดับที่หก ใช้ท่ารำรำยั่ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ